สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเมียแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดังนั้นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงเดือนเมษายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกในตำแหน่งตัวตนในไพ่ใบที่ 33 ได้ราศีพิจิกแล้วก็ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้เขาดีเรื่องการงานดีเรื่องเสน่ห์นะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์นะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ เป็นไพ่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นไพ่ดีที่เกี่ยวกับเรื่อง การมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ เกี่ยวกับเรื่องความรักของหนุ่มสาวหรือเป็นเสน่ห์หรือมีเสน่ห์ที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาได้ด้วยทั้งนั้นนะคะเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยเป็นจังหวะที่ใครมองหรือคำพูดคำจาของเราดูน่ารักน่าฟังนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเองเนี่ย ก็บริหารเสน่ห์ให้เป็นละกันว่าคุณจะบริหารเสน่ห์ไปในรูปแบบไหนถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบเชิงหนุ่มสาวก็เรียกว่ามีคนเข้ามาหลากหลายมากมายเลยทีเดียว ทั้งคน เขาเรียกว่าทั้งคนไทยและชาวต่างชาติแต่ถ้าเกิดว่าต้องการบริหารเสน่ห์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเราก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ว่าการงานของคุณจะพัฒนาก้าวหน้าต่อยอดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งการเงินกันบ้างการเงินลาภผลรายได้ในตำแหน่งกดุมภะได้ไพ่ไว้ที่74ได้ราศีมีนแล้วก็ราศี มังกร การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะการเงินยังมีเรื่องติดขัดอยู่นะเรื่องติดขัดบางคนต้องระวังเกี่ยวกับการ ลงทุนร่วมหุ้นนะคะบางคนมีเกณฑ์ของการที่จะ ทำธุรกิจแล้ว อาจจะมีการใช้เงินก้อนโตในการที่จะ ลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลงทุนแล้วทำคนเดียวอะโอเคมันก็อาจที่จะต้องระวังกับการที่ตัดสินใจผิดพลาดแต่ถ้าเกิดเป็นการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงดูดีๆก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมีเอกสารสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่แน่นอนถ้าคุณใช้คำพูดคำจาในการตกลงกันโดยไม่มีลายลักษณ์อักษรมันจะไม่โอเค มันจะมีปัญหาในภายหน้านะคะ ภายหน้าจะเกิดปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องรัดกุมต้องมีลายลักษณ์อักษรให้แน่นอนไปเลย ถึงจะดีกว่า การเงินยังสะดุดติดขัด บางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุน ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการอะไร การเจ็บป่วยนะคะ หรือบางทีก็อาจที่จะต้องระมัดระวังคนที่เราไว้วางใจเข้ามาหลอกเรา บางทีคุณอาจจะถูกมองว่าเป็นคนดูดีมีฐานะ ทั้งที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ดูดีมีฐานะถึงขนาดนั้น แต่ก็จะเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวเรามาหลอกเรา เพราะฉะนั้นอาจจะหมดไปกับเรื่องความรักได้ อาจจะหมดไปกับเรื่องการถูกหลอกได้ หรืออาจจะหมดไปกับเรื่องการลงทุนได้ หรือบางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องอะไร หักห้ามใจตัวเองไม่เป็น อยากได้ อยากมี อยากซื้อ มันก็เลยกลายเป็นกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่การเงินเข้ามามีไหมมี แต่ว่ามันเก็บเงินไม่อยู่แล้ว มันไม่ใช่เก็บเงินไม่อยู่แล้วเงินไม่ขาดมือไม่ใช่แบบนั้น เก็บเงินไม่อยู่แล้วมันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะการที่เรียกว่าใช้จ่ายเติบเกินไป ใบต่อมาตำแหน่งสหัชชะได้ไพ่ใบที่ 66 ราศีกรกฎและก็ราศีพิจิก ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้น เพื่อนฝูงพี่น้อง ถ้าถามถึงว่าเดือดร้อนพึ่งพาอาศัยกันได้ไหม พึ่งพาอาศัยกันได้แต่ไม่มาก ต้องบอกก่อน ด้วยเป็นเลือดกรุ๊ปโอ สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้แต่ไม่มาก หรือบางทีอาจที่จะพึ่งพากันเรื่องเงินเงินทองทองไม่ได้ แต่อาจจะพึ่งพาได้ด้วยการให้คำพูดแนะนำอาชีพให้คุณ ทำให้คุณมีไอเดีย มีความคิดที่จะ ไปทำอันนู้นสิ ไปทำอันนี้สิ เผื่อมันจะมีรายได้เสริมขึ้นมา หรืออาจที่จะแนะนำอาชีพให้คุณทำเลย ทำอันนี้ไหม เดี๋ยวพาไปสมัคร ทำอันนี้ไหม ลงมือทำอันนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น หรือว่าไอ้ที่ทำอยู่ลองมาเปลี่ยนเสริมอันนี้เข้าไปด้วยดีไหม จะเป็นข้อคิดแนวคิดให้มากกว่าการที่เรียกว่าจะให้ขอหยิบขอยืมนะ เพราะเขาเองก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเองก็ไม่ได้ว่าเรียกว่าไม่ได้พร้อมที่จะให้ใครยืม อาจจะแค่ใช้เองก็ยังลำบากเลยประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ไพ่ใบที่10ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศี พิจิกนะคะ พฤษภธาตุดิน พฤษภธาตุดิน พิจิกธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่ไม่ค่อยดีระหว่างความสัมพันธ์ในครอบครัวของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย มันจะมีปัญหาหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยต่อกันอยู่ตลอดเวลา หรือบางทีเป็นช่วงจังหวะของการทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ จริงๆแล้วอ่ะคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เป็นใหญ่ในครอบครัว หรือถ้าตัวเราเป็นใหญ่ในครอบครัวเราเน่ะเป็นคนรักครอบครัวนะ แต่คนในครอบครัวไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยที่จะสามัคคีกัน มันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน คอยกลั่นแกล้งกันอิจฉากันเองเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ลูกหลานเรานะคะ อาจที่จะสร้างปัญหาทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ สิ่งที่จะทำได้เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ ไหว้บูชา พญานาค นะคะ ไหว้บูชาพญานาค ใครที่มีอ่างน้ำพญานาคหน้าบ้าน คุณควรสวดบทพญานาคทุกวันบูชาท่าน แล้วก็ขอพรท่านให้ทุกคนในบ้านร่มเย็นเป็นสุข มีเหตุมีผลต่อกัน รักกันปองดองกันนะคะทำให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วย คุณขอพรอย่างที่คุณอยากได้ไปเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างอยู่กับสติอยู่กับ ความเขาเรียกว่าอยู่กับสติปัญญาของเรานะคะ มีสมาธิให้มากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ดี แล้วก็จะได้มองได้เห็นว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นควรแก้ไขตรงจุดไหน มันถึงจะได้หมดปัญหาลงไป หรืออาจที่จะทำให้ปัญหามันเบาบางลง ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ได้ไพ่ไปที่53ราศีกรกฎแล้วก็ ราศีกันน้ำกับดินนะคะ ราศีกรกฎราศีกันในที่นี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆสำหรับใครที่ทำงานประจำ จะได้รับโอกาสที่จะได้รับงานมอบหมายอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายความสามารถเข้ามาไหมยังไม่ได้ ถ้าสมมุติมีการพูดมีการติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนหน้านี้ว่าจะให้หรือว่าจะได้ไม่ได้นะมีคนตัดหน้าเค้กไปแล้วนะคะคนที่ตัดหน้าเค้กไปเนี่ยเขา เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีเขาเข้าหาผู้ใหญ่ได้เก่ง จึงทำให้การที่ผู้ใหญ่พูดกับเราอ่ะมันเป็นการพูดแบบว่า ชั่วครู่ชั่วคราวแล้วก็ลืมเราไป เพราะคนที่เขาเข้าหาเนี่ยเหมือนเขาเข้าหาอยู่บ่อยๆผู้ใหญ่เลย ลืมเราแล้วไงเขาก็เลยให้คนอื่นไปแล้วนะคะส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงของเดือน เมษายนเนี้ยถ้าคิดจะลงมือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาเสริมอย่าพึ่งดีกว่าทำไปก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่า ไพ่เตือนว่าถ้าผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จใจเย็นๆกว่านี้อีกสักนิดนึงในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยมันเป็นช่วงที่มันมีวันหยุดยาวเยอะด้วยยังไม่ควรลงมือทำควรศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณจะทำให้มากกว่านี้ ให้รู้ให้โป่งเขาเรียกว่าให้รู้แบบแจ่มแจ้งมากกว่านี้แล้วมันจะทำให้ไม่มีช่องรั่วช่องโหว่ในการทำงานถึงมีก็จะมีน้อยมาก ส่วนสำหรับ คนที่ลงมือทำไปก่อนหน้านี้แล้วในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยสะดุดติดขัดนะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆเพราะเดือนเมษายนมีวันหยุดเยอะนะคะถ้าถามถึงเรื่องความรัก ความรักสำหรับคนโสด เป็นช่วงที่ปิ๊งปังกันแค่เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่ามีคนเข้ามาไหมมี แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราด้วยนะ อาจจะจู้จี้จุกจิกกับเราไปบ้าง อาจจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ดูเป็นคนที่มีเหตุผลมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ คนนี้น่าจะดีแล้วล่ะ แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันเหมือนแค่เพียงคู่ผ่านเท่านั้น ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไป ดังนั้นอาจจะตอนนี้ที่เข้ามายังไม่ใช่นะคะ อย่าเพิ่งไปปักใจว่าเอ้ย คนนี้ดูดีจังเลย ถูกอกถูกใจเรา แต่เดี๋ยวเราอาจจะผิดหวังได้ เพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้บ้าง ยังไม่ใช่คู่แท้ของเรานะคะ มาดูตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีไหม ได้ไพ่ใบที่19ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมีน ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีเพราะนั้นอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานใดๆในช่วงนี้ไม่มีนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทำตัวอ่อนโยนน่ารักเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย จึงทำให้มีแต่คนรักใคร่คุณในช่วงนี้ จึงไม่มีอุปสรรคติดขัดในเรื่องการทำงานใดๆทั้งสิ้น แล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วด้วย มันจึงทำให้มีแต่คนรักคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรยังไม่มีแต่สักนิดหนึ่งจริงๆเจ้ากรรมนายเวรยังไม่มี แต่มันก็มีอะไรคลุมเครืออยู่ในชีวิตคุณอยู่นะสำหรับ บางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียบางคน ใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ชีวิตของผู้อื่น อย่างเช่น เข้าไปข้องเกี่ยวกับการทำแท้ง บางคนอาจจะทำแท้งด้วยตัวคุณเอง บางคนอาจจะทำแท้งด้วยความจำเป็น อย่างเช่นว่าครรภ์เป็นพิษบ้าง หรือว่าเป็นหัดเยอรมันบ้าง ต้องทำแท้งออกมาเกาะ ปล่อยให้ลูกคลอดออกมา หมอก็จะบอกเลยว่าเด็กจะพิการ อาจจะพิการทางสมอง หรืออาจจะพิการทางใดทางหนึ่ง เขาจะทำสำหรับคนที่ ถ้าเป็นหัดเยอรมัน หรือติดหัดเยอรมันอะไปใกล้ชิดคนเป็นหัดเยอรมัน เขาจับทำแท้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กอาจจะไม่เข้าใจเรา เขาจะอาฆาต หรือบางคนอาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับตรงนี้ อาจจะเข้าไปด้วยกันขอยืมเงิน หรือพาไปหรือไปเป็นเพื่อน หรือ ให้คำปรึกษาพอจะรู้ไหมว่าที่ตรงไหนเขามีทำอย่างนั้นแบบนี้ แล้วก็บอกอ๋อ ก็พอจะรู้นะมันตรงนั้นตรงนี้นะ ถือว่าคุณเข้าไปร่วมกระบวนการละ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้อง มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กอาจที่จะตอนนี้ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยยังไม่ส่งผล แต่มีนะ มีเด็กเกาะติดอยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนสำหรับบางคนที่เขาไปข้องเกี่ยวกับตรงเนี้ย ให้คุณอะ สวด ตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วสวดบทพาหุงนะคะ บทพาหุงแล้วก็ มหาจักรพรรดินะคะสวดบทพหุงและมหาจักรพรรดิ600จบ โดยที่ไม่ได้ให้สวดวันเดียวให้ครบ600จบนะคุณสวดวันละนิดวันละหน่อยวันละ5จบ10จบ หรือ จะสวด9จบเพื่อเป็นเคสของเราสวดวันละกี่จบก็ได้รวมๆกันมันเหมือนเรากินอาหารนะคุณจะกินอาหารวันเดียวแล้วคุณจะอิ่มไปได้ทั้งชาติไหมมันเป็นไปไม่ได้คุณก็ทยอยสวดวันหนึ่ง3จบ5จบ9จบก็ได้นะคะสวดทั้ง บทพหุงแล้วก็บทมหาจักรพรรดิแล้วก็ ให้ตั้งชื่อเด็กนะตั้งชื่อเด็กตั้งแค่ชื่อเล่นเอาแบบที่จำง่ายๆแล้วก็บวกนามสกุล พ่อจะเป็นนามสกุลพ่อหรือนามสกุลแม่ก็ได้ใส่เข้าไป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำแท้งเองคุณก็ใส่นามสกุลของคุณเองนะคะ แล้วก็ สวดบทเนี้ยพอสวดเสร็จก็อุทิศให้เขา อธิษฐานจิตว่าคุณไม่ได้ตั้งใจทำหรือถ้าคุณตั้งใจทำด้วยเหตุผลอะไรบอกเหตุผลไป แล้วก็บอกให้เขาอโหสิกรรมและยกโทษให้กับคุณด้วย ท่องแบบเนี้ย ถ้าทุกวันได้ก็ดีนะคะจนครบ600จบแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเบาบางลงมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิ ได้ไพ่ไปที่34ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิก ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะคะจัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดปีมะเมีย ความรักสำหรับคนมีคู่ก็เรียกว่าตะมุตะมิมุ้งมิ้งกันไปนะคะรักกันดีอยู่มีอะไรก็สามารถพูดคุย ให้คำปรึกษากันได้แต่ก็มีปัญหากันอยู่บ้างนะต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหาเลยก็มีปัญหากันอยู่บ้างเพียงแต่ว่าปัญหามันเหมือนลิ้นกับฟันที่ไม่ค่อยมีใครยอมใคร แข่งกันเป็นใหญ่ ฉันก็ต้องเป็นใหญ่กว่าต้องฟัง คำพูดฉันมากกว่าสิอีกฝ่ายก็ต้องฟังคำพูดฉันมากกว่าสิมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีพอคุยกันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าเหมือนแย่งกันเป็นใหญ่เหมือนแย่งกันเรียกว่าต้องฟังการตัดสินใจของฉันมากกว่าอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใหญ่โต แต่มันจะมีเรื่องสะสมอยู่ในใจเพียงแต่ว่าน้อยใจซึ่งกันและกันมีอะไรเคลียร์ซะอย่าเก็บความสะสมไว้ในใจนานๆเดี๋ยวมันพอถึงจุดหนึ่งที่มัน สะสมไว้เยอะเกินไปละมันจะมีจุดแตกหักเกิดขึ้นได้นะคะมีอะไรพูดเคลียร์ไปเลยแล้วมันก็จะได้จบไปในวันนั้น สำหรับความรักไม่ใช่สำหรับเจ้านายหัวหน้างานนะคะเขาบอกว่าในช่วงของ เดือนเมษายนเนี่ยเจ้านายหัวหน้างานรักใคร่คุณดีอยู่นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแต่บางครั้งบางทีเขาก็อาจจะพูดจากับเราดูเหมือนชอบพูดประชดใส่เราหรือพูดไม่ค่อยดีใส่เราแต่ถามว่ารักไหมรักใคร่คุณอยู่นะคะรักไม่ใช่รักใคร่แบบ เชิงชู้สาวนะเขารักและเมตตาเราอยู่ดังนั้นน่ะเขาก็จะส่งเสริมเราผลักดันเราแบบก้าวกระโดดได้เลยทีเดียวเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอย่าไปพูดจาประชดเขานะ อย่าไปพูดจาประชดหรืออย่าไปทำท่าทำทางหรือทำปฏิกิริยาให้เขารู้สึกว่าเราเจ้าเล่ห์ หรือเราไม่ซื่อสัตย์ อันเนี้ยเขาจะไม่ผลักดันคุณเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย ขยันซื่อสัตย์ แล้วก็ตรงไปตรงมาบอกได้เลยว่าเจ้านายหัวหน้างานสนับสนุนคุณแบบก้าวกระโดดแน่นอนถ้าถามถึงว่าในตำแหน่งเนี้ยศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยถึงมีช่วงนี้ก็ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณจะ ดูคุณจะใจเย็นจนเขาไม่รู้จะเอาจังหวะตรงไหนที่จะมาโจมตีคุณแต่เขาอาจที่จะมีเกณฑ์ของการไปพูดใส่ร้ายป้ายสีอยู่ข้างนอกมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนได้นะคะตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งมรณะการพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่ใบ03ได้ราศีธนูแล้วก็ราศีตุลไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าสุขภาพแข็งแรงดียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าใครที่มีเกณฑ์ผ่าเจาะก็จะมีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้บางคนอาจจะอยากไปศัลยกรรมบางคนอาจจะมีเกณฑ์หมอนัดผ่านู่นผ่านี่มีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นเขาบอกว่าราบรื่นปลอดภัยนะคะ เจอหมอเก่ง แต่สำหรับใครที่อายุเยอะแล้วนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าใครที่อายุเยอะแล้วมีโรคประจำตัวก็รักษาไปตามอาการแต่ยังไม่มีอาการกำเริบใดๆเกิดขึ้นหรือว่ายังไม่มีอาการอะไรหนักๆเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ อุบัติเหตุมีไหม อุบัติเหตุ มันไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกอาจจะมีอยู่บ้างจากการที่เรียกว่าทำอะไรก็ตาม ถ้าสมมติเป็น มีการขับรถขับลา ก็ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆอย่าใจร้อนอาจจะมีการมีเฉี่ยวมีชนกันเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นเรียกว่าเลือดตกยางออก ถ้าการจากลายังไม่มีเกิดขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย ตำแหน่งต่อมา สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ไพ่ไปที่21ได้ราศีเมษแล้วก็ราศีมีน ยังไม่ได้นะสำหรับใครที่จะหวังเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือไม่ว่าจะเป็นงานราชการในช่วงนี้พวก ชาวราศี ผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะผู้ที่เกิดปีมะเมียยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยสำหรับใครที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวหรืองานฟรีแลนซ์ต่างๆเรียกว่าช่วงนี้ดูมันจะ drop ดูมันจะเงียบๆหรืออาจจะมีปัญหามีการถูกกลั่นแกล้งมีการถูกคนที่ไปโจมตีคุณอยู่ข้างนอกทำให้งานของคุณสะดุดติดขัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคุณจะต้องใจเย็นๆและพยายาม present ตัวเองด้วยการที่ทำให้เห็นว่าคุณมีความกระตือรือร้นคุณทำงานแบบตรงไปตรงมานะคุณมีความ รับผิดชอบแล้วก็พยายาม เขาเรียกว่าต้องทำงานให้มันสม่ำเสมอให้คนเห็นตลอดเวลางานของคุณถึงจะกระเตื้องขึ้นมาได้มันเป็นช่วงจังหวะที่โดนโจมตีอยู่โดยไม่รู้ตัวนะคะว่าเป็นใครทำด้วย ตำแหน่งต่อมาได้ไพ่ใบที่15ตำแหน่งกัมมะการงานได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ดีนะคะเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ว่ามันเป็นยังไงหน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคงเพียงแต่ว่าต้องเหนื่อยมากหน่อยนะหนักเอาเบาสู้กันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวต้องทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทน อดทนต่อแรงกระทบต่างๆที่จะเข้ามาอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าใช้คำพูดคำจาแบบการวางอำนาจนะมันจะเสียเรื่องนะคะทำอะไรอย่าหงุดหงิดง่ายอย่าโมโหง่ายอย่าพร้อมบวกพร้อมชนงานของคุณจะประสบความสำเร็จ อย่าอีโก้สูงมากเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าการงานดีไหมการงานดีก็จริง แต่มันก็จะมีคนน่ะอิจฉาเรานะคะเพราะฉะนั้นคำว่าอิจฉาเราเนี่ยถ้าเขาจะทำอะไรเราได้นะคือว่า เราไปคอยตามเขา ไปเป็นอย่างที่เขาพูดด้วยการที่พร้อมบวกพร้อมชน พร้อมที่จะลุยจนคนบางทีอ่ะไอ้คนที่มันแกล้งเรามันแกล้งอย่างเงียบๆอ่ะแต่ไอ้เราเนี่ยมันถูกแกล้งมันดันเอะอะโวยวายโผงผางคนไม่ได้มองที่เราแกล้งเขาแกล้งเราเป็นคนไม่ดีนะเขากลับกลายเป็นมองว่าเราไม่ดีเพราะอะไรเพราะไอ้ตอนโวยวายเราเป็นคนโวยวายไงแต่คนแกล้งมันไม่ได้โวยวายอะไรมันแอบแกล้งแอบทำแบบเงียบๆเพื่อโจมตีเราแบบเงียบๆเหมือนไม่ได้ทำอะไรเราแต่เรารู้อยู่เต็มอกอะพอเวลาที่เราโกรธขึ้นมาเราโวยวายเราจะไปกลายเป็นฝ่ายผิดเพราะฉะนั้นงานเราจะมั่นคงได้เราต้องมีความอดทนให้มากที่สุดแล้วจะมั่นคงและจะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภได้ไพ่ใบที่20ได้ราศีมีนและก็ราศีกุม มีนและกุมถามว่ามีโชคลาภไหมมีโชคลาภมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์มาจากความรู้สึกของคุณว่าเอ้ยถ้างวดนี้รู้สึกมีโชคซื้อไปเลยถ้างวดนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามีโชคไม่ต้องซื้อนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นเลขเก่าที่เราเคยเล่นแล้วคิดจะทิ้งอย่าทิ้งนะมันจะหวนกลับมาหรือเลขที่เคยออกไปแล้วมันจะหวนกลับมาหรือเลขที่เราตามอยู่เป็นประจำไม่เคยออกเลยสักทีว่างวดนี้จะทิ้งอ่ะพอคุณทิ้งปุ๊บมันจะมานะเพราะฉะนั้นน่ะเลขเก่าเลขที่เคยเล่นมันจะกลับมาหรือเลขที่เกี่ยวกับทะเบียนรถก็ได้นะก็จะออกให้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าโชคลาภไม่ได้บอกว่าขึ้นลาภก้อนโตเป็นโชคลาภที่มามีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นในที่นี้โชคลาภของคุณไม่ได้เกี่ยวกับลาภลอยอย่างเดียวโชคลาภของคุณอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องสัตว์สองเท้าได้เพราะฉะนั้น บางคนโสดอยู่แล้วมีคู่ขึ้นมาหรือมีคนเข้ามาขัดลาภไปแล้วนะ หรือบางคน ตกงานอยู่ตั้งนานไปสมัครงานไม่ได้สักทีแต่เดือนเนี้ยได้แล้วนะแล้วได้มาได้จังหวะใกล้ๆหวยออกก็เรียกว่า ไม่มีโชคลาภแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับว่าโชคลาภในแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือบางคนไปเอาโปรเจกต์งานไปนำเสนอ เงียบหายไป ไม่ติดต่อไม่อะไรสักทีในช่วงเดือนเมษาเขาอาจจะติดต่อกลับมาโปรเจกต์ของคุณอาจจะผ่านการอนุมัติละ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยถูกขัดลาภไปแล้วนะใบสุดท้ายนะคะในตำแหน่งวินาศได้ไพ่ใบ05ได้ราศีเมษและราศีสิงห์ไฟทั้งคู่ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ดีเพราะฉะนั้นศัตรูเปิดศัตรูลับๆไม่มีนะคะถึงมีก็ทำอะไรเราไม่ได้เป็นจังหวะที่เรามีอำนาจเหนือเขาเขาจึงทำอะไรเราไม่ได้ อาจจะเป็นการใช้พระคุณมากกว่าพระเดชไม่บวกไม่ชน ทำตัว นิ่งๆเงียบๆให้คนเกรงใจไปเองจะดีกว่าถ้าถามถึงว่ามีคดีความจะชนะไหม โอกาสชนะคดีมีสูงมากนะคะหรือชนะเลยนั่นแหละนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถามถึงเรื่องความทุกข์ใจของผู้ที่เกิดปีมะเมียมีไหมคุณอาจจะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการงานที่มันมีความรู้สึกว่าอยากให้การงานเนี่ย มันดีมากขึ้นกว่านี้ หรืออาจจะทุกข์ใจเกี่ยวกับว่าทำไมคนอื่นเขาทำงานไม่เห็นต้องหนักขนาดเราเลยเขาก็มีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่ อย่างเต็มที่แต่ทำไมเราถึงงานของเราเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นอันนี้มันเป็นความทุกข์ใจที่เอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจริงๆแล้วในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยการงานของคุณก็จัดว่าโดดเด่นนะเพียงแต่ว่าคุณอาจที่จะต้องเหนื่อยอาจที่จะต้องลำบากมากกว่าคนอื่นอาจที่จะต้องลงไปคุกคีทำด้วยตัวคุณเองบางคนก็แค่ไปสั่งสั่งสั่งลูกน้องแล้วลูกน้องก็ทำให้เขาอาจจะไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้แต่ คนเราอ่ะบุญมาไม่เท่าเทียมกัน จังหวะของเราดีก็จริงแต่ลูกน้องอาจที่ต้องดูแลใกล้ชิด เพราะบางทีเป็นช่วงจังหวะที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ ถ้าไว้ใจแล้วอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เราอาจจะรู้สึกเครียดไปเอง ต้องพูดเลยเครียดเพราะเครียดไปเอง ถ้าเราทำใจเป็นกลางๆซะว่าทำงานเราก็ต้องลงไปอยู่ดูแลควบคุม มันจะได้รู้ว่าเขามีเรามันมีช่องรั่วตรงไหนที่ลูกน้องจะตุกติกกับเราได้ไหม มันก็จะทำให้เรารู้ทางหนีทีไล่ละ ลูกน้องก็จะตุกติกเราไม่ได้ละนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาด้วย เอาเก็บมาเป็นปัญหาไปเอง จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก เป็นศาสตร์ญี่ปุ่น ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะ มาดามจะเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะแค่ถึงสิ้นปี สิ้นเดือนธันวาปีพุทธศักราช 2568 นี้เท่านั้น จะมีคนลงเรียนหรือไม่มีคนลงเรียนก็แล้วแต่ มาดามจะเปิดรับอีกแค่3รุ่น ครบ3รุ่น ถ้าครบ3รุ่นก่อนเดือนธันวาคม มาดามปิดจบไม่สอนเลย แต่ถ้ายังไม่ครบ3รุ่นถึงเดือนธันวาคม มาดามก็จะไม่สอนแล้วเหมือนกัน มาดามจะเก็บไว้เป็นศาสตร์เฉพาะของมาดามเอง จะให้คนรู้คือคนที่เรียนไปแล้วแล้วกัน จะให้มีคนที่รู้น้อยที่สุด เพราะว่าศาสตร์เนี้ยมาดามเอาออกรายการทีวี เอาไปพยากรณ์ในทีวี ศาสตร์มันกำลังจะสร้างชื่อเสียงของตัวมันเองขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่ามาดามไปพยากรณ์อยู่ในรายการก้องซดพชร์มูช่อง 9 นะคะ ของมาดามออกอากาศไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นี้แหละค่ะ ช่วงวันศุกร์ 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube รายการก้องซดพชร์มูนะคะ และอาทิตย์ต่อมาศุกร์ต่อมาที่ 7 มีนาคม ลูกสาวอาจารย์เสรีกลางไพ่ก็ไปออกรายการก้องซดพชร์มูของก้องปิยะกับพจน์อานนท์นะคะ ลองไปติดตามดูได้มาดามใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์ หลังจากลงจากพยากรณ์แล้วก็มีลูกค้าตามมาดูดวงเลยทันทีนะคะ สำหรับ FC สำหรับคนที่สนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้มาสอบถามค่าครูกันนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ